ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่ OMMY TV เช่นเคยเนาะและในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม IdentityV กันนั่นเองวู้ฮู้ นี่ฉันต้องกลับมาเล่นอีตัวนี้อีกแล้วเหรอ ไม่อยากเล่นเลยอ่ะ คือไม่อยู่จริงๆนะ คือเปิ้ลเนี่ยเล่นตัวโพลันไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับผม แต่อย่างน้อยเนี่ยก็คือแบบว่ามันมีคนขอมาเนาะว่า skin ใหม่มันมา ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเราก็มาลองเล่นอีกสักตาหน่อยดีกว่านะครับผม ถึงแม้ว่าจะเล่นแดกหน่อยก็เถอะเนาะ <laughs> มันเป็น skin เหมือนเป็น skin ของ COA นะฮะผมนะ skin นี้ โอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นโพลันใน skin นี้กันครับ ไม่รู้ว่าเราจะเลิศหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอ้ map สวนสนุกธารแสงจันทร์โอเคเราน่าจะ diff ได้อยู่เนาะไม่รู้ว่า diff ได้หรือเปล่าเขาอาจจะจุกโพลันเก่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ดูฝั่งเซอร์พวกนั้นสิเซอร์เขาน่าจะแบบว่าเลือกตัวที่มันแบบ น่าจะจุกเราได้นะครับผมแล้วก็ทำเราปั่นป่วนคือจะบอกว่าเปิ้ลเนี่ยเล่นไม่เป็นเลยนะฮะผมกับเจ้าตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือเปิ้ลเนี่ยเวลามันแปลงร่างเป็นล้อใช่ไหมคือเปิ้ลแม่งกดมัวตัวมา <laughs> เราก็พยายามเล่นดีกว่าเนาะ อุ๊ยเอาตาบอดมาจริงเหรอแกจะเอาตาบอดมาอย่างนี้ไม่ได้นะแกสงสารคนเล่นมั่ง <laughs> สงสารคนเล่นโพลันหน่อยเปลี่ยนตัวขอบคุณมากครับ โหลดเข้า map เป็นที่เรียบร้อยกับสวนสนุกธารแสงจันทร์ว้าวจะมีใครอยู่ไหมนะ ขอแปลงร่างเป็นล้อก่อนบุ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 น อยู่ตรงไหนจะอีพวกเซอร์มานะวิตรงนี้ไม่ได้ยินเสียงหูอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าอ้าวใครน่ะน้ำหอมหรออันนี้ขอชนหน่อยอีหอยโอ้โหขอชนหน่อยเดี๋ยวแกจะจุกอย่างนี้ไม่ได้โอ้เดี๋ยวนะอีหอยอย่าจุกสิโอ้ยอย่าจุกฉันสิโอ้โหติดอีก ก็ได้จ้ะเดินตีแม่มไปไหนนี่เนี่ย นี่โอ้โหโอ้โหโดนพับไม้อีกโอ้ยเจ็บไปหมดเลยแกนี่แน่พังไม้ก่อนแกจะไปไหนฮะเฮ้ยวางก่อนครับผมนี่แน่ยังไงแกเอ้ยโอ้โหตีไม่โดนตีไม่โดนแกจะหนีไปไหนฮะอันนี้พังไม้อุ้ยพับไม้เก่งกูก็พังได้จ้ะนี่แน่จะไปไหน อีนางน้ำหอมแกหนีฉันไม่พ้นหรอกนาเพราะว่าฉันนั้นนะเก่งมากเดี๋ยวก่อนพังไม้แป๊บยังไงอันนั้นกระโดดข้ามเก่งอันนั้น ยังไงจะยังไงยังไง แกหนีฉันไม่พ้นหรอกพับไม้ไหมโอ้โหพับไม้เก่งเอาอีนี่มาได้ไงอุ้ยนี่เนี่ยอุ้ยโอ้โหตีไม่โดนอะไรวะตีไม่โดนเก่งนี่เนี่ยเอ้ยโอ้โหขอบคุณมากครับที่ขัดแอนิเมชันให้นอตูดโอเคเราไล่นอตูดต่อดีกว่านี่แน่อีเวนตีไปเลยบายบายบายโอ้โหกว่าจะได้คนหนึ่งอีเวนโอ้โหปั่นกันแล้ว2เครื่อง เหลือ3เครื่องอะไรวะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเราต้องเอาอีนอตูดไปนั่งก่อนนะครับผมนั่งลงไปเลยอีเวนมาเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เห็นอีน้ำหอมใช่ไหมอันนั้นนั่นปั่นช็อตอีกปั่นช็อตเก่งนี่เนี่ยขอตีหน่อยอ้าวกดน้ำหอมแล้วสินะได้ได้ได้จะหนีไปไหนฮึอุ้ยโอ้โหติดอีกยังไงนี่เนี่ยตีซ้ำ <laughs> มาเร่งเฟสเพื่อนอย่างนี้ก็ไม่โอเคนะน้ำหอมมานั่งก่อนเลยนอตูดเป็นรอบที่2มาอันนั้นยังไงยังไงเอาข้ามไม้อุ้ยโอ้กูตีทำไมเนี่ยกูกดตีทำไมก่อนพังไม้แป๊บนี่เนี่ยเกะกะยังไงอุ้ยมีคนมาช่วยด้วยช่วยเก่งใช่ไหมนี่แน่ช่วยโอ้โหพุ่งเก่งได้ได้พุ่งเก่งใช่ไหมมึงพุ่งเก่งใช่ไหมโอ้ ตีตีอุ้ยโอ้โหมันน่าเก่งยังไงนี่แน่ขอตีหน่อยอุ้ยยังไงขอตีหน่อยขอตีหน่อยดิขอตีหน่อยดินี่แน่อีเวนตีไปเลย1ที <laughs> มาหน้าด้านฮิวอีกหน้าด้านฮิวนี่แน่ขอตีหน่อยหน้าด้านฮิวใช่ไหม ได้อีหมอแกได้สิทธิ์ฉันเดี๋ยวนี้อุ้ยสิทธิ์ฉันคืออะไรงงโอเคนั่งไปเลยครับผมนอตูดแกบินเรียบร้อยโอเค อีหมอจะหนีไปไหนจ๊ะอันแน่ๆพับกระโดดข้ามเก่งได้ได้ยังไงอุ้ยหายแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนนะนี่เนี่ยขอตีหน่อยอุ้ยโอ้โหตีไม่โดนพังไม้แป๊บ อยู่ไหนกันจ๊ะเนี่ยจะหนีไปไหนอันเน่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 ยังไงฉีดนมมาฉีดนมอย่างนี้ไม่ได้อุ้ยโอ้โหทำไมตีไม่โดนวะเดี๋ยวเมื่อกี้นี้พิษบอกกากมากเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนอีนี่มันน่าเก่งหลบเก่งใช่ไหม แกบินขึ้นไปแล้วสินะบิน <laughs> ขึ้นไปแล้วอีหอยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอีนี่มันน่าโอ้นี่กระโดดเก่งได้กระโดดเก่งแต่โดนกับดักนะฉันรู้เอาอีหอยไม่โดนเหรออ้ายเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวอีนี่มันน่าเก่งนี่เนี่ยอุ้ยโอ้โหตีไม่โดนอีกยังไงมึงต้องโดนแล้วล่ะนี่แน่แกกระโดดข้ามไม่ได้แล้วบ๊ายบาย <laughs> มานั่งเลยจ้ะอีหอยแกหนีฉันไม่พ้นหรอกนางหมอริฟฟิน แกนั่งตรงนี้เลยละกันนี่แน่นั่งลงไปอ้าวเหลือเครื่องเดียวแล้วชิบหายแล้วไงเดี๋ยวก่อนพังไม้แป๊บมันหน้ามันโหนกเก่งไม่ได้แปลงเป็นล้อเลยเดินตีอย่างเดียวอันไหนๆมีใครจะมาช่วยไหมอ้าวปั่นเสร็จแล้วตอนนี้เนี่ยตาแดงเริ่มทำงานแล้วครับที่ไหนกันจับเนี่ยเฮ้อแกหนีโพลันไม่พ้นหรอกเพราะว่าโพลันตัวนี้เป็นผีที่ดียังไงยังไงยังไงอันเน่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 ยังไงจ๊ะจะช่วยไหมเอ่ยอันเน่เน่เน่ได้ยินเสียงหูนะอันเน่เน่เน่เห็นเดินนะคะเห็นอยู่อีนั่นวิ่งไปเอ้าอีนี่มาช่วยเฉยเลยนี่แน่อุ้ยโอ้โหตีไม่โดนได้หิวใช่ไหมได้นี่แน่กวางกับดงกับดักไปก่อนยังไงมึงนี่แน่ ได้หิวใช่ไหมง้างตีแม่มเลย <laughs> มาอุ้มอีนี่แป๊บยังไงจ๊ะขอเอาอีนี่มานั่งตรง เอาคุณหมอ ขึ้นรถไฟเหาะไปแล้วโอเคงั้นเอาอีนี่นั่งตรงนี้ดีกว่านะครับผมอีเก๋นั่งลงไป แล้วตรงนั้นใครเปิดประตูน่ะกูรู้นะแปลงเป็นรถก่อนบรึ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 นยังไงจ๊ะอีนี่มันหน้าเก่งนี่แน่ชนแม่มยังไงนี่แน่กระโดดไหมโอ้โหไม่โดนอีหอยมันหน้าเก่งยังไงฮะอีน้ำหอมนี่แน่นั่งไปก่อนยังไง เจ็บอยู่นะสิเจ็บเสี้ยวละสินี่แน่เจ็บเสี้ยวอยู่ละสิ <laughs> มานี่เลยอีน้ำหอมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอก่อนว่ามีใครมาช่วยหรือเปล่า เอ๊ไม่น่ามีคนมาช่วยแล้วละมั้ง มีคนมาช่วยไหม โอเคไม่มีคนมาช่วยงั้นก็เอาอีน้ำหอมนั่งเลยละกันมานี่อีน้ำหอมแกหนีฉันไม่พ้นหรอกมานั่งตรงนู้นดีกว่านะเดี๋ยวอีเก๋มันก็น่าจะบินแล้วละมั้งโอเคนั่งตรงนี้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนี่แน่นั่งลงไปก่อน มีคนมาช่วยหรือเปล่าครับเนี่ยมีหูเด้งหรือเปล่าอุ้ยมีหูเด้งด้วยมีหูเด้งหูเด้งหูเด้งแสดงว่าแม่งมาช่วยแน่นอนอยู่ไหนกันครับ ตอนนี้อีเก๋ก็บินแล้วล่าสุด คุณหมอคุณหมอออกมาได้แล้วนะอ้าวเจอแล้วหนีไม่พ้นหรอกครับคุณหมออุ้ยโอ้โหไดฮิวใช่ไหมไดฮิวก็ไปแค่นั้นแหละ ยังไง ไดฮิวไปก็แค่นั้นยังไงเอามาฉีดนมอีกฉีดนมเก่งได้ ไงนี่แน่ตีก่อนเลยไม่ต้องฉีดนมอ้าวกดยอมแพ้ซะงั้นแน่ <laughs> อย่างน้อยเราก็เดินตีนะอีหอยแทบไม่ได้แปลงเป็นรถเลยอีเวนเพราะว่ามันจูกันเก่งเกินเดินตีแม่นแหละดีแล้ว เป็นไงกันบ้างครับผมชอบกันหรือเปล่าเอกกับ skin ของเจ้าโพลันเนาะ <laughs> จะบอกว่าตอนนี้เล่นให้แล้วนะครับผมนะไม่ต้องทวงกันนะครับผมว่าขอเล่นโพลันหน่อยเล่นโพลันหน่อย เนาะตอนนี้เล่นให้แล้วเนาะโอเคงั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะครับไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย พวกเราสามพี่น้องเรามาเล่นด้วยกันเถอะ <laughs> ขุด